น้ำ รพีภัทรอวดโฉมน้องดวงดาว แกรนด์แชมป์ประกวดเรียกว่าหลังจากที่ได้เสนอเรื่องราวของน้ำ รพีภัทรภายหลังที่ได้แต่งงานมีครอบครัวและเจ้าตัวก็ได้ไปปักหลักใช้ชีวิตที่จังหวัดนครนายกซึ่งเขาได้รวมกลุ่มเพื่อนที่เป็นเกษตรกรเขาสนใจเรื่องควายไทยก็นำมาเพาะเลี้ยงตอนนี้มี5 ตัว 5 ตัวคือชื่ออั่งเปาหยกมณีแก้วตาดวงใจและดวงดาวตัวชื่อดวงดาวนี่เคยประกวดด้วยนะได้แกรนด์แชมป์เพศเมียรุ่นฟันน้ำนมก็เป็นกำลังใจให้เราได้เลี้ยงควายเพาะพันธุ์ต่อมาเรื่อยๆเพาะมาได้ 2-3 ปีแล้วก็ต้องเรียนรู้ถามจากเพื่อนเกษตรกรหาใน Facebook หรือใน YouTube หรือก็ไปปรึกษาทางอำเภอซึ่งเป็นเรื่องที่ดีตอนนี้ก็เลี้ยงจนมีคนมาดูงานเป็นเจ้านายจากจิตอาสาพระราชทานเราก็ปลื้มใจสำหรับความสุขที่ได้รับจากการเลี้ยงควายคือเรามีความสุขอยู่แล้วล่ะจากชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติลูกๆก็แฮปปี้เขาได้วิ่งเล่นควายที่เราเลี้ยงก็แข็งแรงเติบโตสุขทั้งเขาและเราขอขอบคุณข้อมูลจาก enew24tv.com ขอบคุณค่ะ